だねだねダメよダメよทำนานา好きで好き好きで俺だけ作るせよよ溢れだよ溢れだよバカみたいกล่าวสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Ragnarok the Lost Memory นั่นเองแม่ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ผมอยากเล่นมานานแสนนาน แล้วก็ในที่สุดก็ได้มาเล่นสักที <laughs> ตอนนี้ผมก็กำลังสู้อยู่กับพวกปีศาจเดวิล รูชิอะไรสักอย่างเนี่ยลืม โอเค คือขอโทษทีที่ผมข้ามเนื้อเรื่องไปก็เพราะว่า เออฝนมันตกแล้วเสียงมันดังเกินไป เออโผล่โผล่ออกมาอีกแล้ว เอ้ย เฮ้ยไปไหนจะไปไหนเลยแก อยู่ อยู่ที่นิ่งๆจะได้ช่วยอืมอยู่กับที่นิ่งๆจะได้ จะได้ไหมเนี่ย ข้าจะจัดการพวกมันให้ล่าไปหน้ากองเอง ฮะ ให้ข้าอยู่นิ่งๆเนี่ยนะ เอ้ยเอออะอะ หน่อยเนี่ย เอ้ยอีชิบหายแล้วมันมันไล่ต้อน ข้าจะอยู่นิ่งๆได้ยังไงในสถานการณ์แบบนี้กันเล่า เฮ้ยอย่าเข้ามาดิ เออ เสียวสันหลังชะมัด นี่นี่ท่านกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย บอกให้อยู่เฉยๆงี้แล้วถ้าเจ้าขยับไปมาขยับแบบนี้ข้าจะเล็งเป้าหมายยังไงกันล่ะเอ๊ะหมายความว่ายังไงเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะหมายความว่ายังไง โอ้ยจะโดนใครก็ไม่รู้แล้วด้วย จงกลายเป็นเท่าธุลีซะเมเทโอ อย่า เฮ้ย เฮ้ย เอื้อ อุ้ยทูมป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 ูม <laughs> ไอ้เหี้ยคุณปัญญาอ่อนเลยโอเค เดี๋ยวจะจะจะ level up ฮ่าฮ่า ดีใจด้วย ขอบคุณจ้า เป็นมือใหม่เหรอ ใช่ ถ้านาย ถ้านายเล่นอยู่คนเดียวงั้นมาเล่นด้วยกันสิ อ่า ก็ได้ มาทางนี้สิทางนู้นมีแต่ monster นะ ฮิฮิ ว่าไงล่ะ ไปไหม เออ ผมพิมพ์ค่อนข้างช้าน่ะ ขอโทษด้วยนะ ฮ่าฮ่า เมื่อกี้ดูเหมือน รู้สึกเหมือนกับว่า เอ่อ ตัวเอกหญิงชื่อว่าอะไรวะ ลีน่าจะฝันเห็นอดีตของตัวเองละมั้ง โอ้ย เกือบตายแล้วไหมล่ะ อืม เราจะทำยังไงกับมันดี แต่ก็เมื่อกี้คืออะไรกัน ข้ามั่นใจว่าภาพเจ้านี่และตัวข้า เป็นอะไรบางอย่างที่ข้าคิดถึง ความรู้สึก ซึ่ง ที่หายากต่อต้าน ที่จะต่อต้าน <laughs> เอ ช่างมันเถอะ ข้าต้องกลับไปหาศาสตราจารย์ก่อน ไม่แน่เขาอาจจะรู้อะไรบางอย่างก็ได้ อิ เฮ้ย เอ็งน่ะตื่นได้แล้ว เออท่านเทพธิดา หึ เฮ้ย เหนื่อยใจจริงๆ แล้วเมืองงั้นเหรอ เจ้านี่มันเกินเยียวยาจริงๆ ลุกขึ้นได้แล้ว ลุกขึ้นยืนเลย ที่นี่ดูเหมือนจะเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็กลับไปที่ เกรฟเฟนกันเถอะ อืม เอ่อ เกรฟ เกรฟเฟน ก็เจ้าไม่มีที่ไหนให้ไปแล้วใช่ไหมล่ะ ก็จริงนะ แล้วต่อจากนี้เจ้าก็เรียกข้าว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ แล้วต่อจากนี้ข้าจะเรียกเจ้าว่า เพน เดี๋ยว แล้วไอ้ชื่อที่กูตั้งไว้ตอนต้นเกมมันมันหายไปไหนอ่ะ <laughs> ฮะ อ๋อ ไม่ได้อ่านว่าเพน อ่านว่าแพน <laughs> โทษทีครับ โอเค เอาอ่านว่า อ่านว่า เพน ขวัญว่าเพนแล้วกัน ข้าบอกว่าเรียกเจ้าว่าเพน ในเมื่อเจ้าจำชื่อตัวเองไม่ได้ จะ จะให้ข้าเรียก เอเอตลอดก็ไม่ได้นี่นะ เอ่อ โอเค ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ อืม มันใครกัน น่าสงสัย อืม แล้วก็น่าสนใจเหมือนกันนะ โอ้ โอเค เออ โอเค ในที่สุดก็ได้เลยสักทีหลังจากที่ข้ามเนื้อเรื่องมา ยี่สิบ นาที โอเค เออเขาให้เราไปที่ไหนนะ เขาให้เราไปที่ไหนนะ ดูจากแผนที่ก็ต้องตรงไปทางนี้เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เปลี่ยนตัวละครเล่นยังไงวะคุณลืมละ อ้าว <laughs> เข้าเข้าซีนอีกแล้ว อ้าว เรน่า อ้าว พัน เอ่อ พาเว <laughs> อ้าว พาเว เจ้าจะไปไหนกันน่ะ ข้ายังหา โอ้โห เวสเรล เรนโรม ที่ศาสตราจารย์สั่งมาไม่ครบเลยนะ แล้วเจ้าล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ อืม อะ เป็นเพราะเจ้าแท้ๆ ข้าเลยลืมไปเลย อืม ฮะ อ่ะ เพราะข้าเหรอ เออ ว่าแต่นี่ใครนะ ข้าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย ข้าเจอเขาที่ตรงใกล้ๆกับอุกกาบาตนะ เขาจำอะไรไม่ได้ ข้าก็เลยพาเขาไปพบกับศาสตราจารย์ก่อน สวัสดี โอ้ โดนใครซัดระหว่างเดินทางหรือเปล่า ข้าก็ไม่รู้ คงจะเป็นศาสตราจารย์ <laughs> ต้องไปหาศาสตราจารย์ก่อนนะ แต่ถ้าเจ้าเข้าไปทั้งๆไม่มีมีด เอ่อ ไม่มีมีดดอกกุหลาบเหรอ ไม่มีดอกกุหลาบ <laughs> แต่ถ้าเจ้าเข้าไปทั้งๆที่ไม่มีดอกกุหลาบแล้วก็ มีแต่หวังหวังได้กลายเป็นหนูทดลองแบบ มาราธอนแน่ๆ <laughs> โอเค ศัพท์แต่ละอย่างคือมันอ่านง่ายนะแต่ ตัวหนังสือมันเล็กไง <laughs> ข้ารู้หน้า มีอะไรที่ข้าพอจะช่วยได้หรือเปล่า ไม่ต้องห่วง เพราะข้าใช้งานเจ้าเต็มที่อยู่แล้วล่ะ สมกับเป็น ลีน่าไร้ความปราณีจริงๆ <laughs> ฮ่าฮ่าเฮ้ย เจ้าอยากโดนต่อยอย่างไร้ความปราณีสักครั้งไหมล่ะ เออไม่ดีกว่า แหมล้อเล่นน่า ข้ามีเรื่องต้องไปทำเยอะ งั้น ขอตัวไปละ เอ๊ะ การ์ดนี่ เอ่อ หรือว่า เห็นเหมือนข้าใช่ไหม น่ะ นั่นมัน อุมอืมอะอืมอะอะอืมอะอืม นั่นมันเวตตาตาคราว นี่มา นี่นา ไว้ตาตา ไว้ตาตา คลาส นี่นา โอ้โห เอ๊ะ เจ้าจำได้งั้นเหรอ อืม ถ้าจะเลือก เอ้ย ถ้าจะเรื่องราว ถึงจะ เลือนราวก็เถอะ ถึงจะเลือนลาง <laughs> โอ้โห ถึงจะเลือนลางก็เถอะ แต่ข้าจำได้ว่ามัน ใช้ติดตั้งลงใน อะ Accessory Accessory เออ โอเค เอา พูดอะไรของเจ้าน่ะ หึ ติดตั้งอะไร ก็การ์ดติดตั้ง <laughs> อ่า ถ้าทำไมต้องหัวเราะด้วยล่ะ จะไปให้การ์ด เดี๋ยวเดี๋ยว จะจะให้เอาการ์ดล้ำค่านี่ไปติดตั้งใน Accessory เนี่ยนะ จะติดตั้งได้ยังไงล่ะ ใช้เชือกผูกหรือใช้กาวทา เอ่อ อ่ะจริงสิ เพเวอร์ เจ้ามีกระเป๋าตังค์หรือเปล่า ทำไมล่ะ เจ้าจะเสียบ เวทไว้ทาท่าคลาส ลงในกระเป๋าเงินของ เอ่อ เงินลงในกระเป๋าเงินเพื่อให้มัน รีเซ็ต รีเซนี่ ให้งั้นเหรอ เอาละ จงรับ ฮิวสามร้อยเซรีไปซะ เอ่อ นี่ท่านกำลังล้อข้าเล่นอยู่เหรอ คราวนี้จงรับไปห้าร้อยเซรี ไปซะ ถ้าเป็นลูกค้าประจำข้าจะลดราคาให้ด้วยล่ะ เฮ้ย ขายของเฉย พอได้แล้ว เอ่อ ทำไมล่ะ สนุกดีออก เอาละ คราวนี้เอาแบบแพงๆไปเลย หนึ่งพันเซรี เอ่อ ไม่ ไม่ได้ก็ได้ครับจี อย่าตาย อยากตายหรือไง ข้าบอกให้หยุดไง โอเค โอเค โทษที การ์ด นี่นะ ต้องใส่เข้าไปในอุปกรณ์นะ เออ เรื่องจริง เรื่องจริงเหรือเนี่ย ข้าจะโกหกไปทำไมล่ะ นี่เจ้า ไม่รู้วิธีใช้การ์ดจริงๆเหรอ วิธีใช้ วิธีใช้ ก็บอกว่าติดตั้งลงในอุปกรณ์ไง อืม อืม ถ้าทางสมองจะได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงเลยสินะ ถึงได้เพี้ยนขนาดนี้ ข้าก็คิดอยู่ว่ามันแปลกๆ เพราะเจ้าไม่มีการ์ดเลยนะ ต้องเริ่มสอนตั้งแต่ต้นเลยสินะ อืม งั้นข้าไปหาดอกกุหลาบก่อนดีกว่า นักรบ กระเป๋าเงินสู้ๆนะ <laughs> นักรบกระเป๋าเงิน โอ้โห วัด ไปเลย เออช้าก่อน ฟาเว่ย เออทำไม อะไรของเจ้านะ เอาการ์ดนั่นให้เจ้านั่นซะ เอ๊ะ อะไรนะ อืม อะ มา ไม่ ข้าเป็นคนหามาได้นะ ก็เจ้าล้อเลียนเขารังแกคนอื่นที่อ่อนแอกว่า เจ้ารู้อะไร เจ้ารู้จักการพูด เอ่อ เจ้ารู้จักการพูดสาดโคลนใส่ในหมูหรือเปล่าล่ะ เอ่อ นนั่นมัน แต่แต่เจ้าก็ล้อเลียนเขาเหมือนกันนะ ข้าไม่เหมือนกับเจ้าสักหน่อย ไม่ได้แล้ว เจ๊เจ๊โหดว่ะ เจ๊โหด โอเค อืม โอเคได้เร็ว เออเออนี่มันอันธพาลชัดๆ เอา รับนี่ไปสิ แล้วจะได้ติดตั้งไง ฮะ จะได้ตามใจเลยเหรอ ใช่ ต่อให้ข้าอธิบายสักร้อยรอบ เจ้าก็คงไม่เข้าใจอยู่ดี อีกอย่าง ข้าไม่อยากหา <laughs> ข้าไม่อยากหาเรื่องวุ่นวายใส่ตัวเราด้วย อ่า เรีย เรีย เอาละ ไปหาดอกกุหลาบกันเถอะ ดอกกุหลาบเหรอ ก็ใช่ เราจะต้องไปพบกับศาสตราจารย์นี่ เราก็ต้องเอาดอกกุหลาบไปให้เขาสิ อ่า อย่าลืมล่ะ ข้ารู้แล้ว อืม เจ้าลองถูกมนุษย์บ้านั่นจับมาทดลองเวทมนต์ใหม่ๆก็ อ่า หมดคำจะพูดนะ ข้าเขาเป็นพวกน่ากลัวเหรอ เรียกได้ว่าเป็นผู้สยองมากกว่านะ อืม โอเค ข้าจะไม่เป็นไรใช่ไหม ใช่ หมายความว่าไง ก็ที่ห้องวิจัยน่ะ เขาคนนั้นไง เดี๋ยวก็รู้เองนะ โอเค นี่แค่เนื้อเรื่องนิดหน่อยนะ ยังกินเวลาไปสิบนาทีเลย ว้าว Jesus กังฟู โอเคครับท่านผู้ชมครับก็ขอปิด part ที่หนึ่งไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาเยาะเย้ยไอ้คนที่มันกำลังนอนเพราะโดน explosion อ้าว เอาไว้ทีหลังแล้วกัน ก็ จะพูดอำลายังไงดีวะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บอ้าว